สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Giving นะคะ รายการที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขกับการเป็นผู้ให้ และเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะให้นั่นเองนะคะ เพื่อสร้างความสุขและสังคมที่น่าอยู่ร่วมกันค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ วันนี้เรามาถึงที่นี่เพื่อมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเรื่องราวของเธอเนี่ยนะคะ ทั้งชีวิตทั้งจิตใจ เธออุทิศให้กับเด็กเร่ร่อนค่ะ เรามักจะพบเห็นเด็กๆ แต่งกายโทรมหน้าตาเนื้อตัวมอมแมม อาศัยพื้นที่ว่างบริเวณใต้ทางด่วนหรือใต้สะพาน เป็นที่หลบแดดหลบฝน และเรียกพวกเขาว่าเด็กเร่ร่อน คนคนหนึ่งที่ได้อุทิศตนให้กับเด็กๆ เหล่านี้ วิชาที่เขาสอนสั่งต่างๆ เพื่อให้เด็กๆ เหล่านี้เนี่ยได้ใช้ชีวิตในสังคมได้อยู่รอดมากยิ่งขึ้น และวิชาต่างๆ ที่เขาสอน เขานิยามมันว่าทักษะชีวิตค่ะ ครูและเด็กเหล่านี้จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ต้องมาติดตามพร้อม ๆ กับบุ๋มได้เลยค่ะ นี่ศูนย์เมอร์ซี่สวัสดีค่ะครูนางค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บุ๋ม
ครูนางนะคะเป็นครูข้างถนนของศูนย์เมอร์ซี่นี่คือตำแหน่งใช่ไหม
ค่ะ ชื่อจริงๆค่ะเป็นชีวิตจริงค่ะเป็นครูข้างถนนที่ไปหาเด็กเร่ร่อนในพื้นที่นะคะ
อันนี้ เป็นครูที่คอยจะไปสอนเด็กเร่ร่อนตามข้างถนนจริงๆ นี่คือตำแหน่งงานนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งชีวิตครูในชีวิตจริงเนี่ยต้องมีอะไรที่ต้องคุยกันมากกว่านี้อย่างแน่นอนงั้นไปคุยกันได้เลยดีกว่าเนาะ
เชิญค่ะพี่บุ๋มเชิญค่ะ
ครูนางค่ะต้องถามว่าตอนนี้ครูนางทำตำแหน่งอะไรอยู่ที่ศูนย์เมอร์ซี่แห่งนี้คะ
เป็นหัวหน้าแผนกครูข้างถนนนะคะ
เป็นชื่อแผนกเลยใช่ไหมครูข้างถนน
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่ของครูข้างถนนมีอะไรบ้าง
ก็ต้องบอกว่าหน้าที่ของครูข้างถนนนะคือเราจะไม่ได้ทำงานที่ออฟฟิศนะคะเช้ามาที่เมอร์ซี่คุณนางก็จะมาเคลียร์งานเอกสารเคลียร์ในเรื่องของประวัติเด็กในเรื่องของงานหรือเคสที่มาปรึกษาที่คุณนางจากนั้นตั้งแต่บ่ายจนถึงดึกคุณนางก็จะลงพื้นที่ไปหาเด็กๆแล้วก็ไม่มีเวลาเลิกที่สะพานพุทธ
แสดงว่าจำนวนชั่วโมงการทำงานเนี่ย ไม่มีกำหนดนะ ขึ้นอยู่กับเคสไหนต้องช่วยเหลืออะไรยังไงก็เริ่มตั้งแต่เช้า
ค่ะ ค่ะ
บางทีค่ำๆอาจจะได้เจอเด็กมากกว่าด้วยซ้ำ
ค่ะใช่ค่ะอย่างบางทีเด็กเจ็บป่วยอ่ะตีหนึ่งตีสองคุณนางก็ต้องออกไป
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
แต่ทราบมาว่าครูนางเองเนี่ยก็เป็นคนต่างจังหวัด
เป็นลูกชาวนาค่ะ
ลูกชาวนาอยู่จังหวัดไหนคะ
ค่ะ คุณนางเป็นคนศรีสะเกษค่ะ
เรียนจบอะไรเอ่ย
จบด้านครูมานะคะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจที่จะมาทำงานที่กรุงเทพ
อาจจะเป็นด้วยความบังเอิญด้วยมั้งคะที่พี่ในหมู่บ้านน่ะได้ทำงานกับครูหยุยค่ะ
อืม
ซึ่งครูหยุยก็เป็น ครูข้างถนนที่รุ่นแรกๆที่บุกเบิก
ค่ะ
ก็เลยชวนครูนางบอกว่ามีงานอย่างนี้อย่างนี้นะ ไปกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
พอมากับเขาคาดหวังอะไรไหมจากการทำงานตรงนี้
ต้องบอกว่า แรกๆยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเด็กเร่ร่อนเป็นยังไงแล้วงานที่เราจะไปทำเป็นยังไงรู้แต่ว่าเขาชวนมาทำงานเด็กด้อยโอกาส
อืม อืมอืม
พอไปลงพื้นที่ก็ถึงกับอึ้งว่าเอ๊ะนี่เหรอเด็กที่เราจะมาทำงานด้วยทำไมเขานอนอยู่ที่ข้างถนนทำไมเขากินอยู่ข้างถนนแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากเด็กไม่ยอมรับคุณนางเลย
อืม อืม อืม
เข้าตอนแรกก็ยังใช้คำหยาบคายว่าเอ๊ะมึงเป็นใครทำไมมาหากูอะไรเงี้ยคือเราเข้ากันไม่ได้
อืม อืม
คุณนางเองก็ต้อง เข้าไปอยู่ในใจเขาให้ได้
อดทน อืม
แต่ด้วยความที่อยากจะไปนั่งอยู่ในใจเขาก็เราก็ไม่ท้อนะคะเราก็ไปหาเขาทุกวันทุกวัน
เอาหน้าวันนี้ผ่านมากี่ปีแล้วครู
รวม14 ปี
หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวชีวิตของเด็กเร่ร่อนกลุ่มหนึ่งจากปากของครูผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นครูข้างถนนเด็กเร่ร่อนจริงๆแล้วเป็นอย่างไรทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้อุทิศตนเพื่อดูแลพวกเขาบุ๋มต้องขอให้ครูนางพาไปสัมผัสกับเด็กๆเหล่านี้สักครั้งค่ะ
ต้อง เข้าไปอยู่ในใจเขาให้ได้แต่ด้วยความที่อยากจะไปนั่งอยู่ในใจเขาก็เราก็ไม่ท้อนะคะเราก็ไปหาเขาทุกวันทุกวัน
อดทน อืม
ก่อนที่จะไปพบเรื่องราวต่างๆในช่วงหน้าเราไปพบกับความดีของเหล่าดารากับความประทับใจของพวกเขาดีกว่าครับ
พูดถึง ความประทับใจในการทำความดีใช่ไหมครับ ผมคิดว่า อาหารของ จิตใจของมนุษย์ก็คือการทำความดี จะประทับใจทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดดีหรือว่าเราคิดดี การที่เรารักครอบครัว การที่เราปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง ได้ดี เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี เป็นคุณพ่อที่ดี เป็นสามีที่ดี การทำสิ่งเหล่านี้ก็คือการทำความดี มันคือความสุข มันคืออาหารของใจครับ การทำความดีครับผม
ศูนย์เมอร์ซี่เนี่ยเราอยู่ตรงคลองเตยแต่งานของครูต้องไปสะพานพุทธเนี่ยนะ
ค่ะที่พักของคุณนางก็อยู่แถวห้วยขวางนะคะ
ไม่ใกล้อะไรกันเลยเนี่ย ลูกๆครูเนี่ยตอนนี้ที่แถวสะพานพุทธทั้งหมดกี่คนนะคะ
โอ้รวมได้ <laughs> ถ้ารวมตัวกันจริงๆร่วมเกือบ30นะคะ เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆผู้ชายซะส่วนใหญ่
แล้วการที่ครูดูแลเด็กๆลูกๆต่างๆเหล่านี้เนี่ย คนเดียวเลยเหรอ
<laughs> ตรงนั้นคนเดียว
แล้วครูคะค่าเดินทางทุกอย่างอันนี้มีคนบริจาคมาให้
ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นในเรื่องของค่าเดินทางเด็กหรืออะไรที่เกี่ยวกับตัวเด็กก็ทางเมอร์ซี่ก็สามารถที่จะให้เบิกได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเกี่ยวกับคุณนางและหลังๆเนี่ยคุณนางไม่เบิกก็คือใช้เงินส่วนตัวนะ
ถามจริงเหอะเป็นครูข้างถนนน่ะตังค์ดีไหม
ต้องบอกว่าเงินเป็นอาชีพที่เงินน้อยมาก
มันไม่ใช่ราชการด้วย
ไม่ใช่ราชการค่ะเงินน้อยกว่าราชการด้วยซ้ำไป แต่ถามว่าทำไมถึงอยู่ทนอย่างเงี้ย น่าจะ ทำแล้วเห็นว่าเราทำแล้วก็ยื่นมือไปช่วยเขาแล้วเขาประสบความสำเร็จนะคะเราก็ยังนั่งยิ้มกับเขาได้
เห็นบอกว่าเด็กบางคน คือเราส่งทางศูนย์เมอร์ซี่เนี่ยส่งเรียนจนกระทั่งถ้าจะต่อมหาวิทยาลัยก็ยังส่งต่อ
ค่ะ
บางคนไปต่อเมืองนอกเลยเหรอ
ค่ะสำหรับน้องๆบางคนที่เข้ามาอยู่ในความดูแลของเมอร์ซี่ถ้าเกิดว่าน้องตั้งใจเรียนแล้วก็อยากที่จะเรียนสูงๆเมอร์ซี่ก็สนับสนุนนะคะเด็กๆบางคนที่ดูแล้วว่า ไม่น่าจะต่อระดับอุดมศึกษาได้เราก็หาอาชีพให้เขานะคะ
อ่ะตอนนี้นะเรากำลังจะใกล้ถึงสะพานพุทธแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราไปหาน้องๆ ตรงที่เขาอยู่นะคะ
คุณผู้ชมคะ มาถึงแล้วสะพานพุทธวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าชีวิตครูนางเป็นอย่างไรมานั่งเจอเด็กๆพูดคุยกับเด็กๆนะคะว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะเป็นเด็กเร่ร่อนและเขาจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร
เด็กอยู่ข้างในค่ะพี่บุ๋ม
ไปครูนำเลยค่ะ
ตอนนี้เด็กๆกระจายกันอยู่ถ้าณตอนนี้ก็จะประมาณ10กว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กผู้ชายค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับน้องๆแล้วนะคะ นี่มาจากจังหวัดไหนเนี่ย
ผมมาจากสมุทรสาครครับ
สมุทรสาครหนูแล้วลูก
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ด
ปทุม
ปทุมไม่ไกลมากนัก คนกรุงเทพคือแต่ละคนเนี่ยมาจากสารทิศกันนี่ออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
10 ขวบครับ
จำได้ไหมทำไมถึงตัดสินใจออกมาเป็นเด็ก เร่ร่อนหนีออกจากบ้านมาขนาดนี้เนี่ย
พ่อแม่ทะเลาะกันครับเราเมาก็เลยออกมาเลยตัดสินใจว่าผมขอใช้ชีวิต เร่ร่อนไปวันๆนะครับ
ปกติเนี่ยชีวิตตรงนี้เนี่ยเสี่ยงอันตรายอะไรยังไงบ้างอะลูกมีอันตรายยังไงบ้าง
ก็พวกยาเสพติด
เราหนียังไงบ้าง
ก็ไม่ค่อยยุ่ง
อยากกลับบ้านไหม
ใจไม่อยากครับ ก็อยากทำงานครับส่งตังค์ให้แม่ครับ
ครูนางสอนอะไรบ้าง
เกี่ยวกับ การงานอาชีพครับ
แล้วอย่างหนูเองอยากกลับบ้านไหม
ยังไม่พร้อมอะ
แล้วอะไรจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หนูพร้อมในการกลับบ้านจริง
รอมี ตังค์ก่อนนะคะ
ๆครูคนนี้เคยเป็นอะไรนะแดนเซอร์
คุณนางเองก็พาไปตามความฝันปรากฏว่า อยู่ไม่ได้
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ติดเพื่อน
ติดเพื่อน อยากกลับมานั่งนอนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้อยากกลับมานอนแต่เพราะว่า ความผูกพันกับเพื่อน ก็คือหนูรักเพื่อนแล้ว รู้จักกันตั้งแต่เด็กไม่อยากจะทิ้งเขา
เสียดายเสียดายแทน เคยคาดหวังกับตัวเองไหมลูกว่า เรา อยากจะมีงาน
เคย
มีงานจริงๆจังๆอยากจะมีอาชีพจะได้เลี้ยงดูตัวเอง มีบ้านของตัวเอง ผมเชื่อว่าเด็กๆเหล่านี้เนี่ยเขามีความฝันของตัวเองค่ะเพียงแต่ว่าอิสระมันก็ยังอยู่คำว่า อย่างเงี้ยดีกว่าอยู่ในกฎระเบียบยังเชื่อนะเนี่ยนั่งคุยแล้วเนี่ยครูนางเปลี่ยนเด็กพวกนี้เยอะมากให้เขากลายเป็นเด็กที่มีความฝันแล้วก็มีความหวังกับตัวเองรักตัวเองมากขึ้นนี่คือสิ่งที่สำคัญกับเด็กๆกลุ่มนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้จากชีวิตเด็กเร่ร่อนแต่ก่อนเคยเข้าใจว่าเด็กต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องปากกัดตีนถีบต่อสู้กันหนักมากแต่สิ่งหนึ่งที่เรียนรู้มากกว่านั้นคือเขามีความเป็นเพื่อนในสิ่งที่ครอบครัวไม่มีให้เขาได้ความอบอุ่นของการอยู่ด้วยกันมันเลยทำให้เขา เกาะติดกันเหนียวแน่นมากนะ ปัจจุบันเด็กไทยจำนวนมากขาดความรู้เรื่องของการออมนะคะทั้งที่เป็นพื้นฐานที่ทุกคนควรจะรู้ค่ะดังนั้นในช่วงกรุงไทยแอคซ่าพามาทำดีวันนี้จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นนะคะต้องมาติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
กรุงไทยแอคซ่ากล้าทำดีของเราในวันนี้เราเดินทางมาทำความดีกันที่โรงเรียนพุทธจักรวิทยา โดยมีพี่ๆอาสาสมัครของกรุงไทยแอคซ่าที่จะมาให้ทั้งความรู้และความสนุกสนานกับน้องๆ เรื่องราวจะสนุกสนานน่าสนใจแค่ไหน เราไปดูน้องๆเข้าทำกิจกรรมพร้อม ๆ กันเลยครับ บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน เล็งเห็นความสำคัญของการออม และความรู้ด้านการบริหารเงิน ได้จัดกิจกรรมภายใต้โครงการ การเรียนรู้การจัดการเรื่องการเงิน Insure Your Success ปี 2 เพื่อสอนน้องๆ ให้รู้จักวางแผนทางการเงินอย่างง่าย โดยมีน้องๆ จากชั้นมัธยมต้นและมัธยมปลาย เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 70 คน น้องๆ จะได้ทั้งความรู้และความสนุกสนาน ผ่านกิจกรรมมากมายจากเหล่าพี่ๆ ของกรุงไทยแอคซ่า
นำเรื่องที่พี่สอนเรื่องการออมอะค่ะ ถ้าเราออมในวันนี้เราก็จะมีเงินสำรองไว้ใช้ในอนาคต
ร่วมติดตามกิจกรรมดี ๆ ที่ทางกรุงไทยแอคซ่าจัดขึ้นทุกเดือนได้ที่ รายการ The Giving หรือเว็บไซต์กรุงไทยแอคซ่าและ Facebook กรุงไทยแอคซ่าไลฟ์
ตอนแรกก็ไม่ไว้ใจครูครับ ก็คิดว่า เขามาจากไหนเป็นสงเคราะห์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับจับเด็กหรือเปล่าก็ พอดูไปดูมาก็เอ้ยทำไมครูเขาดีจังครูเขามาพูดคุยกับเรามาเลี้ยงอาหารเงี้ยมาถามการใช้ชีวิตเป็นอยู่ยังไง ขาดแคลนเรื่องอะไรอยากทำงานไหมผมเรียนหนังสือไหมเขาก็ จะส่งให้เรียนกศน.
ก็คือเพื่อนๆที่สะพานพุทธ เขาจะเป็นคนแนะนำ ครูคนนี้นะที่ได้มาสอนพวกเราเรียนที่ได้มาสอนพวกเราได้รู้ว่าความฝันชีวิตของเราเป็นยังไงอะไรยังไง
คิดว่า เขามาพาไปทำกิจกรรมในที่ต่างๆ พาไปเป็นจิตอาสาบริจาคของให้กับเด็กที่ด้อยกว่าเราไปช่วยเหลือคนพิการ ผมก็คิดในใจว่ามันยังมีคนด้อยกว่าเราอีกผมก็เริ่มเข้าใจพอครูเขามาสอนก็ เริ่มพัฒนาตัวขึ้นเรื่อยๆครับก็เหมือนกับต้นไม้อะ ค่อยๆงอกขึ้นมา ถ้ามันอยู่ที่เดิมมันก็ไม่งดงามไม่สวยงาม
ทีนี้ถ้าเกิดบุ๋มอยากจะเป็นครูอาสาบ้าง ต้องทำยังไงบ้าง
อันดับแรกก็ต้องไปตีซีค่ะไปคุยความเป็นเพื่อนกับเขาก่อนนะ
เออ เออ ค่ะ
ว่าโอเคว่าถ้าเกิดว่าเป็นอาสาแล้วความเป็นเพื่อนนะจะทำยังไง
อืม
ก็พี่บุ๋มก็อาจจะคุยในเรื่องของทักษะชีวิตกับเขาอ่ะ
น่าสนใจถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปลองเรียนรู้วิธีการเป็นครูอาสาครูข้างถนนกันค่ะ สองคนนี้จะบอกว่าเป็นเด็กเล่ร่อนจริงๆก็คงไม่ใช่แต่เป็นกลุ่มเพื่อนที่มีอยู่ในกลุ่มของเด็กเล่ร่อนถูกไหมคะเพราะว่าทั้งสองคนนี้มีบ้านแต่บังเอิญมาเป็นเพื่อนกับกลุ่มนี้
ค่ะ
ทำไมถึงติดอกติดใจเป็นเพื่อนกันกับกลุ่มนี้
ก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่นี่ก็แบบว่านี่แบบนิสัยดีแล้วก็กันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราล่ะ
ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนนิสัยดีไม่ทิ้งไม่เคยทิ้งกันค่ะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอด
แล้วเราเป็นผู้หญิงอะเราป้องกันตัวเองยังไง
ก็เวลามาก็คือจะใส่แต่ ขายาวตลอดอะค่ะไม่เคยใส่ขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามจริงเหอะมาอยู่อย่างเงี้ยเคยโดนลวนลามหรือคนมาอะไรไม่ดีกับเราปะ
ไม่อะค่ะก็จะมีพวกบรรดาเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเด็กกลุ่มนี้เขาดูแลกันและกันดีมากเลยนะคือเอาอย่างนี้ในเรื่องของทางเพศอะ เราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ณวันหนึ่งถ้าเกิดมีใครมาทำไม่ดีไม่ร้ายป้องกันตัวเองให้ได้นะลูก
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญคือ จำไว้อย่างหนึ่งอย่าประมาท ผู้หญิงแรงสู้ผู้ชายไม่ได้อยู่วันยังค่ำแม้ว่าจะตัวบึกบึนเท่าพี่ก็ตาม
ไม่ได้อยู่ดี
ไม่ได้ดังนั้นป้องกันตัวเองคือทำยังไงก็ได้ให้หลุดจากเขาหรือหนีจากเขาได้เร็วที่สุดจิ้มตา ฝ่ามือกระแทกจมูกแค่นั้นเองอย่า
เลี่ยงได้ก็เลี่ยงออกมาเลย
เลี่ยงได้ก็เลี่ยงคือทำให้เพื่อเขาอยู่ในช่วงเขาแล้ววิ่งหนีให้เร็วที่สุดเก่งมากสองคนนี้เอาตัวรอดได้แน่นอนเชื่ออย่างนั้นนะ อันนี้เนี่ยคือรับจ้างขนของเรียบร้อยแล้วถูกไหมแต่แต่ละวันนี่ก็ขายของ
ครับผม
ใช่ค่ะ
นั่นทำอะไรเหมือนกัน
ครับครับ
เก็บร้านตั้งร้าน
ครับผม
จริงๆแล้วมหาเศรษฐีในประเทศไทยหลายต่อหลายคนเชื่อไหม เขาก็เป็นเด็กรับจ้างเหมือนพวกหนูมาก่อนก็มีเหมือนกันเขาก็สู้ชีวิตเหมือนพวกหนูนี่แหละ รู้ไหมเขารวยได้ยังไง เขารู้จักเก็บตังค์รู้จักหา รู้จักใช้ รู้จักเก็บ ดังนั้นสมมติได้100หนูหลับตาเลยหลับตากับมันเลยนะ20 บาทหรือ30 บาทใส่กระเป๋า อย่าไปมองมันอีกต่อไป ให้คิดซะว่าเราเหลือแค่70 บาทอยู่ในมือจะใช้ยังไงกับมันก็ว่ากันอีกทีแต่ไอ้30เนี่ยลืมมันไปเลย แล้วเชื่อไหมหนูลองคำนวณนะ30 10 วันได้เท่าไหร่ละ300แล้วนะโดยที่หนูยังมีกินมีใช้แต่หนูมีตังเกือบพันเก็บแต่ละเดือน ปีหนึ่ง12,000เยอะไหม12,000เยอะนะโอ้ โอ้ เข้าใจยังนี่คือวิธีการคิด ดังนั้นจากวันนี้เป็นต้นไปนะลูก ลองเปลี่ยนตัวเองดูแค่วันละ30 30 30แค่เนี้ยไม่ยากหรอกทำสัญญาแปะมือมา30 บาทต่อวัน1 2 3รวยโอเคสัญญาลูก จากที่ได้มาสัมผัสเด็กๆเหล่านี้แล้วเนี่ยทำให้รู้ว่าเด็กเหล่านี้มีความหวังกับตัวเองมากว่าตัวเองอยากจะเป็นใครสักคนหนึ่งอยากจะเป็น คนที่มีโอกาสทางสังคมอยากจะเป็นคนที่มีอนาคตอยากจะเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมอีกคนหนึ่งเช่นกันเพียงแต่ว่าเขาขาดซึ่งโอกาสและ ขาดคนนำทางที่ดีดังนั้นการที่เขารวมตัวกันตรงนี้เขาเป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนโยนกันมากค่ะเขาเป็นเด็กที่น่ารักปกป้องและดูแลกลุ่มเพื่อนด้วยกันเพราะครอบครัวดูแลพวกเขาไม่ได้มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าพวกเขาน่ารักกว่าที่เราเคยคิดไปเยอะมากเลย ปกติเนี่ยเวลาครูมาเจอเด็กๆตอนกลางวันหรือว่าตอนเย็นครูทำอะไรบ้างอะคะ
ถ้าเป็นก่อนช่วงเวลาที่จะทานข้าวครูก็จะมีกิจกรรมนั่งคุยกับเขาให้เขาวาดรูปอะไรมั่งก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะแต่ถ้าช่วงพักเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการ ทานข้าวร่วมกัน
ส่วนใหญ่ซื้ออะไรอะเป็นข้าวอะไรมั่งอะ
เป็นข้าวอาหารตามสั่ง
อ๋อปกติกี่คน
ประมาณ อยู่ที่ 17-18 คนนะคะ
17-18 คนถ้าเช่นนั้นวันนี้ผมขอเป็นเจ้าภาพ เลี้ยงเด็กๆนะคะครู
ค่ะยินดีเลยค่ะ
นะ อ่ะ บอยมาแล้วอ่ะ มาแล้วปรบมือปุ๊บโผล่มาเลย
วันนี้น่าจะเป็นมื้อพิเศษ
อ่ะเด็กๆอยู่ไหน มาเลยกินข้าวมาแล้ว
เดี๋ยวจะมีโชว์พิเศษ ซึ่งรู้ใช่ไหมว่าโชว์พิเศษโชว์อะไร
เป็นครับ เชิญเลยลูกปรบมือให้เพื่อนหน่อย
ในนามเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณที่ว่ามาเลี้ยงอาหารกลางวันมื้อนี้ ก็อยากให้มีเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้มาเยี่ยม บ่อยๆครับ แล้วก็พวกผมก็มีความสุขมากก็ดีใจ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับในวันนี้นะคะบุ๋มเองก็ได้เรียนรู้หลายต่อหลายอย่างนะคะ จากการเป็นครูอาสาครูข้างถนนนะคะ ว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ยบางทีเขาไม่ต้องการบ้านใหญ่โตเขาไม่ได้ต้องการสิ่งหรูหราอำนวยความสะดวกขนาดนั้น แต่สิ่งที่เขาต้องการคือคนที่เข้าใจ สังคมที่เข้าใจ เขาต้องการแค่นั้นเองดังนั้น การเป็นครูข้างถนนต้องมาศึกษาเขาจริง ๆ ว่าแต่ละคนต้องการอะไร
ต้องบอกว่าบางคนอาจจะมองเด็กเร่ร่อนเป็นเด็กที่ไม่น่าไปช่วยเหลือเป็นเด็กที่ไม่น่าคบแต่จริงๆแล้วถ้าเรามาแล้วก็มาคลุกคลีกับเขาแล้วมานั่งอยู่ในใจเขาอ่ะต้องบอกตรงๆว่าเด็กกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะมีจิตใจอ่อนโยนมากค่ะ
อืม
ก็อยากจะฝากว่าเด็กกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหา ระดับหนึ่งของประเทศชาติก็อยากให้ทุกคนค่ะว่ามีอะไรดีๆมีกิจกรรมดีๆก็มาร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะครูนางยินดีเสมอนะคะ
ค่ะสำหรับตัวบุ๋มเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณแทนประชาชนชาวไทยสำหรับครูนางที่เสียสละชีวิตของตัวเองทั้งชีวิตเพื่อเด็กเร่ร่อน
ค่ะ
หลายต่อหลายคนที่ได้อนาคตได้ชีวิตใหม่แล้วก็ได้แนวทางที่ดีเพราะถ้าไม่มีครูนางเด็กเหล่านี้สภาพจะเป็นยังไงก็ไม่รู้จะเป็นปัญหาสังคมที่ใหญ่ต่อไปมากกว่านี้ต่อไปก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยวันนี้ครูนางทำให้พวกเขามีรอยยิ้ม มีความอบอุ่นในหัวใจและเลือกทางเดินที่ถูกต้องเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของสังคมไทยต่อไปได้ขอบคุณครูนางจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วกลับมาพบกับรายการ The Giving พลังผู้ให้ได้ใหม่นะคะทางช่อง1 Workpoint ค่ะวันนี้ผมและครูนางครูข้างถนนแห่งบ้านเมอร์ซี่ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมหนุ่งเฮียชานะครับ และตอนนี้นะครับ Workpoint มีช่อง YouTube และนะครับผมอ้าวติดตามความสนุกย้อนหลังนะครับ ก่อนใครๆ ได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ เอากดเลยครับ แล้วเจอกัน นี่ไง